ลูกค้าการตลาดได้ไหม
แน่นมาก
ทุกคนต้องรู้จัก
หนูรู้จักตั้งแต่ก่อนมาด้วยซ้ำจริง
จริงเหรอ แล้วขวดละยี่สิบกรัมนะคะ ตัวนี้จะเป็นขวดสูญญากาศยี่สิบกรัมใช้ได้เดือนกว่าหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้หนึ่งเดือนกว่า
แรงเลยค่ะ
ดูนะ อันนี้หน้าสดฝ้าย อันนี้ฝ้ายล้างหน้าแล้ว เดี๋ยวเราจะท้ากันน้ำให้ดูค่ะ
อ่าเจ๊ถือให้
ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
เอาประมาณนี้โอเค
โอเคค่ะ
คอมเมนต์กันเยอะมาก
เริ่มแล้วทุกคน
คอมเมนต์เยอะมากทุกคน
ใจดีจริงค่ะแม่ตั๊กตัวนี้ใช้แล้วเลิกใช้ตัวอื่นเลยค่ะ
อ่า
มันเลิศมากๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะดีและถูกอย่างนี้โอ้โห
โหดูดิ ดูดิทุกคน
ดูทุกคนล้างให้ดูว่ามันกันน้ำกันเหงื่อ
ได้เลย
จริงหรือเปล่า
ถ้าไม่การจริงน้องฝ้ายไม่ทำนะตั้งแต่ไลฟ์ที่แล้วแล้ว
เอาหน้าจุบูจุบูจุบูเลย
อ๋อ
อันนี้นี่ล้างล้างล้างไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
แล้วตัว
อันนี้สุ่มไป
เออ
เอ้ย
อ่ะเช็ดดูว่าออกไหม
อ่ะเดี๋ยวเช็คให้
พี่เจนุชเช็ดให้ออกไหม เช็ดดู
นะหลายๆคนบอกว่ามีขนเยอะเนี่ยจะติดขนไหมรูขุมขนกว้างจะจะแบบว่าทายากไหมอ่ะดูบอสนะคะบอสเนี่ยคือขนเยอะมาก
ไม่ติดเลย ดูขนตรงนี้สิ
หนวดเยอะมากนะคะ
เดี๋ยวหนูทำตรงนี้ให้
และคือมันไม่ติดนะ